อีกไม่นานสกาเลยนะโยม
หลวงพ่อบทแปลก
อาตมาท่องไอ้บทจริงนะพังพรได้อยู่
บัญชร
ครับที่หลวงพ่อโดนโดน โดนญาติโยมหลอกไปเขาบอกเขานิมนต์หลวงพ่อไปฉันเพล หลวงพ่อบอกหลวงพ่อจะจำวัดเขาบอกเดี๋ยวพาไป แล้วเขาพาหลวงพ่อไปจำคุกเนี่ยโยม อีกไม่นานสกาเลยนะตื้อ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 
ร้อยสามสิบ
จริง ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตญาติโยมไปไกลไกล บิณฑบาตเดินมอเตอร์ไซค์จนบิ๊กไบค์ต้องร้องโอ้โห นะโม นะโม นะโม
บอกว่า
โจรโจรมาเมื่อกี้โจรอ่ะเจอโจรแล้วเมื่อกี้หลวงพ่อตายเลยเนี่ย หลวงพ่อตายเลย
เยี่ยหลวงพ่อกูมรณภาพเลย
หลวงพ่อไปสึกก่อนกูจะล่าโจร
ได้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 
เดี๋ยวพี่บวกอย่างเดียว
ได้
เฮ้ย
พี่กูสึกแล้ว
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
ไม่คิด
เป็นพระดีๆไม่ชอบไม่อยากให้เราอยากให้เราเป็นคนร้าย
A few minutes later.
เดี๋ยวเอามันไปทิ้งไกลๆอ่ะให้มันเดิน ให้มันเดินกลับ
เอาน้ำมันราดเลยเป็นพี่เผาด้วย
เฮ้ยอันนี้รถใครอ่ะเราเอารถกลับไปเลยพี่ตูน
ใช่ เพราะเราจะ
รถรถใครไม่รู้
เราจะเป็นเด็กแว้น
ให้พี่ตูนพาไปแว้นกลับอู่พี่ตูนกลับถูกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ปันเชื่อใจพี่ตูน เดี๋ยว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  พี่ตูน พี่ตูน เมื่อกี้พี่ตูนกดอะไรเหรอ
กด F กระโดดเลย อีกแล้ว
อยู่แล้ว